นิทานเสียง by คุณป้า เรื่อง เจ้าชายฝาแฝด กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพระราชาหนุ่มผู้หนึ่ง พระองค์ทรงมีชีวิตโสดมานาน จึงคิดที่จะหาคู่ครอง ดังนั้น พระราชาจึงออกเดินทางไปยังที่ต่างๆ เพื่อแสวงหาเจ้าสาว ขณะที่พระราชานั่งรถม้าผ่านหมู่บ้านแห่งหนึ่ง หญิงสาวสามคนได้ยินข่าวเรื่องพระราชากำลังหาคู่ครอง เมื่อเห็นรถม้าผ่านมาจึงได้พูดคุยกัน หญิงคนแรกกล่าวว่า ถ้าพระราชาแต่งงานกับฉัน ฉันจะทอผ้าที่สวยงามที่สุดทำเป็นชุดให้พระราชาได้สวมใส่ทุกวัน หญิงสาวคนที่สองกล่าวว่า ถ้าพระราชาแต่งงานกับฉัน ฉันจะทำอาหารที่อร่อยที่สุดให้พระราชากินทุกวัน หญิงสาวคนสุดท้ายกล่าวว่า ถ้าพระราชาแต่งงานกับฉัน ฉันจะมีลูกชายให้พระราชา คนขับรถม้าของพระราชาได้ยินบทสนทนาของเหล่าหญิงสาว จึงได้เล่าให้พระราชาฟัง พระราชารู้สึกสนใจกับคำพูดของหญิงสาวคนที่สาม จึงบอกให้คนขับรถม้าเรียกเธอมาพบ เมื่อพระราชาได้พบกับหญิงสาว พระองค์ก็ต้องพระทัยในตัวหญิงสาวยิ่งนัก พอได้พูดคุยก็รู้สึกว่าพูดคุยกันถูกคอ ดังนั้นพระราชาจึงรับหญิงสาวกลับเข้าพระราชวังไปแต่งงานด้วย กาลเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว หญิงสาวได้ตั้งครรภ์ แต่โชคร้าย ก่อนที่หญิงสาวจะคลอด ก็เกิดสงครามขึ้นที่ชายแดนเสียก่อน พระราชาจำเป็นต้องนำทัพไปรบที่ชายแดนด้วยพระองค์เอง ทำให้หญิงสาวซึ่งตอนนี้เป็นพระราชินี ต้องอยู่ที่วังเพื่อคลอดลูกเพียงลำพัง ในวังแห่งนี้มีนางกำนัลเก่าแก่ ซึ่งเป็นแม่นมของพระราชาอยู่ด้วย นางกำนัลมีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพระราชาจะแต่งงานกับลูกสาวของตน ดังนั้นเมื่อพระราชานำทัพไปรบ นางกำนัลจึงได้คิดวางแผนชั่วร้ายขึ้นมา เวลาผ่านไป พระราชินีได้คลอดเจ้าชายฝาแฝดน่ารักสองคนออกมา ในคืนนั้น นางกำนัลได้ขโมยเจ้าชายทั้งสอง และได้นำลูกสุนัขสองตัวมาไว้แทน นางกำนัลนำเจ้าชายทั้งสองไปฝังไว้ที่ริมสระน้ำ และได้เขียนจดหมายส่งข่าวให้พระราชาทราบว่า พระราชินีได้ให้กำเนิดลูกสุนัข เมื่อพระราชาทราบข่าว พระองค์โกรธมาก พระราชาเขียนจดหมายแจ้งว่าให้นำพระราชินีไปโยนทิ้งในสระน้ำ ทหารได้รับจดหมายของพระราชาก็รีบเดินทางอย่างรวดเร็ว เมื่อพระราชาหายโกรธ ก็รู้สึกผิดที่สั่งแบบนั้นออกไป แต่ว่าพระองค์ก็ตามทหารที่ไปส่งข่าวกลับมาไม่ทันเสียแล้ว ทำให้พระองค์รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก หลังจากพระราชากลับมาจากการรบ พระองค์ได้แต่งงานกับลูกสาวของนางกำนัล และได้พบกับต้นไม้สองต้น มีสีทองสวยอร่าม เกิดในจุดที่ฝังเจ้าชายทั้งสองไว้ พระราชาชอบมานั่งพักผ่อนอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้สีทองทั้งสองต้นนี้เป็นอย่างมาก นางกำนัลรู้สึกเกลียดต้นไม้ทั้งสองต้นนี้ จึงบอกให้ลูกสาวบอกพระราชาให้ตัดต้นไม้สองต้นนี้ทิ้งเสีย ลูกสาวนางกำนัลได้ออดอ้อนจนพระราชายอมตัดต้นไม้ทั้งสอง ด้วยความเสียดาย พระราชาจึงนำไม้จากต้นไม้ทั้งสองไปทำเป็นเตียงสองหลัง เตียงหนึ่งสำหรับพระราชา และอีกเตียงหนึ่งสำหรับลูกสาวนางกำนัล แต่นางกำนัลยังคงขัดหูขัดตา แม้ว่าต้นไม้ทั้งสองจะโดนตัดไปแล้ว นางสั่งให้ทหารเผากิ่งไม้ของต้นไม้ทั้งหมดทิ้ง แต่ไม่มีใครสังเกตเห็นว่า ก่อนจะเผากิ่งไม้ทั้งหมด มีแกะตัวหนึ่งแอบมากินใบไม้ของต้นไม้นี้แล้ว ในคืนหนึ่ง ขณะที่พระราชาและลูกสาวนางกำนัลกำลังนอนหลับอยู่บนเตียง โดยที่เตียงของทั้งคู่นั้นวางไว้ใกล้กัน เตียงของลูกสาวนางกำนัลก็พูดขึ้นมาว่า พี่ชายที่รัก คนที่นอนอยู่บนนั้นไม่หนักเกินไปสำหรับพี่หรอ เตียงของพระราชาก็ตอบว่า ไม่หนักเลย เพราะคนบนนี้คือพ่อที่ฉันรัก เตียงของลูกสาวนางกำนัลก็พูดขึ้นมาอีกว่า แต่ของฉันนั้นหนักเกินไป เพราะฉันต้องแบกรับศัตรูของฉันเอาไว้ นางกำนัลไม่ได้นอนหลับ นางเฝ้าอยู่หน้าห้องนอน และได้ยินเตียงทั้งสองพูดคุยกันทั้งหมด รุ่งเช้า นางกำนัลจึงเล่าเรื่องเตียงทั้งสองให้ลูกสาวฟัง ถ้าไม่อยากให้ความลับเรื่องเจ้าชายฝาแฝดแพร่งพรายออกไป พวกนางแม่ลูกต้องกำจัดเตียงทิ้งไปเสีย แล้วเตียงทั้งสองก็ถูกเผาทิ้งในเย็นนั้น เมื่อเห็นเตียงกลายเป็นเถ้าถ่าน สองแม่ลูกต่างก็มั่นใจว่าความลับของตนจะถูกเก็บรักษาไว้ไปตลอดกาล ต่อมาไม่นาน แกะในวังก็ให้กำเนิดลูกแกะขนสีทองสองตัว พระราชาชอบมาเล่นกับลูกแกะสองตัวนี้มาก นางกำนัลรู้สึกไม่สบายใจ เพราะลูกแกะสองตัวนี้ทำให้นางนึกถึงเจ้าชายน้อยฝาแฝดขึ้นมา นางกำนัลบอกให้ลูกสาวหาทางกำจัดแกะทิ้งเสีย ลูกสาวนางกำนัลจึงแกล้งป่วย และบอกกับพระราชาว่า อาการป่วยของเธอจะหาย ก็ต่อเมื่อเธอได้กินเนื้อของแกะน้อยสีทองสองตัวนี้เท่านั้น ลูกแกะน้อยสองตัวจึงถูกกำจัด ขนสีทองของพวกมันปลิวตามลมไปตกลงในแม่น้ำ และมีปลาตัวหนึ่งมากินขนสีทองเข้าไป แล้วก็ได้ให้กำเนิดปลาน้อยสีทองสองตัวขึ้นมา เวลาผ่านไป ปลาน้อยสีทองได้เติบใหญ่ ก่อนจะถูกจับด้วยแหขึ้นไป ผู้ที่จับปลาน้อยสองตัวนี้ได้ คือพ่อมดผู้รักความอิสระ เขามองปลาน้อยสองตัวแล้วรู้ได้ในทันทีว่า ทั้งสองคือเจ้าชายฝาแฝด เขารู้สึกสงสารในชะตากรรมของเจ้าชายทั้งสอง จึงได้เสกให้ทั้งสองกลับมาเป็นคนอีกครั้ง เจ้าชายทั้งสอง ผู้ถูกฝังเมื่อหลายปีก่อน ตอนนี้ได้เติบโตกลายเป็นเจ้าชายหนุ่มผู้สง่างาม ทั้งคู่ร่ำไห้กอดกันทันทีที่กลายเป็นคน พวกเขากล่าวขอบคุณพ่อมด และคิดที่จะไปพบกับพระราชา พ่อมดเกรงว่าเจ้าชายทั้งสองจะประสบกับชะตากรรมอันเลวร้ายอีก จึงได้อาสาพาเจ้าชายทั้งสองไปพบพระราชา เมื่อพ่อมดและเจ้าชายฝาแฝดมาถึงพระราชวัง นางกำนัลเห็นเจ้าชายทั้งสอง ก็รู้ทันทีว่าทั้งคู่เป็นใคร นางพยายามขัดขวางเจ้าชายทุกวิถีทางไม่ให้พบกับพระราชา แต่ท้ายที่สุดพระราชาก็เรียกเจ้าชายทั้งสองไปพบ เจ้าชายทั้งสองท่องบทกลอนที่เมื่อครั้งพวกเขายังอยู่ในครรภ์ของพระราชินี พระราชาได้ท่องบทกลอนนี้ให้พวกเขาฟังทุกวัน แล้วเจ้าชายก็เล่าเรื่องราวต่างๆ ที่ประสบมาให้พระราชาฟัง และขณะนี้พระราชินีได้ถูกปลาใหญ่ในสระน้ำกลืนกิน แต่ยังคงมีชีวิตอยู่ในท้องของปลา พระราชารีบสั่งคนให้ไปจับปลาและนำตัวพระราชินีออกมา เจ้าชายทั้งสองกอดพระราชินีด้วยความคิดถึง พระราชาดีใจเป็นอย่างมากที่พระราชินียังไม่ตาย และตอนนี้พระองค์ก็มีลูกชายฝาแฝดที่สง่างาม พระราชาได้สั่งเนรเทศนางกำนัลและลูกสาวให้ออกจากเมืองไป หลังจากนั้นมีการจัดงานฉลองต้อนรับการกลับมาของพระราชินีและเจ้าชายฝาแฝดทั้งสองอย่างยิ่งใหญ่ แล้วทั้งหมดก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนับแต่นั้นมา